สวัสดีครับมื้อนี้ลุงจักพาย่าวสิพาพี่พาน้องมาเบิงต้นยางนานะครับ พี่น้อง ต้นยางนาหมองนี้นะครับ ต้นสูงพี่น้องนี่ต้นสูงเลี้ยว แต่ว่าเพิ่นบ่ใหญ่นะครับ เขาปลูกแบบใดจังได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลย นี่ครับ หมองนี้ก็ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ พี่น้อง นี่ครับ เฮาก็สิเห็นว่าต้นยางนาที่เพิ่นปลูกไว้นี่พี่น้องนี่หลายนะครับผุ่นเป็นสวน เป็นหลายๆร้อยต้นเลยนะครับ หมองนี้มีแต่ป่ายางนาพี่น้องนี่ ปลูกยางนาแน่นอนนะครับกะสิ่งที่ได้ก็คือเห็ดพี่น้อง เห็ดละโงกออกดีๆนะครับ นี่นี่คนห้อยคนเปิดหาแปลนเอิดเติด <laughs> มื้อนี้ลุงจักสิพาพี่พาน้องมาเบิงว่า เพิ่นปลูกจังไดจังไดต้นเลี้ยวสูงแบบนี้นะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็คือการปลูกถี่ๆนั่นเองนะครับ นี่ระยะเพิ่นปลูกก็สองเมตร สองเมตรกว่าๆนะครับ พี่น้อง แต่ว่าต้นเพิ่นสิบ่ใหญ่เด้อครับ ถ้าเฮาปลูกต้นยางนาแบบนี้ ต้นบ่ใหญ่เพิ่นก็สิได้ ลำต้นที่สูงเรียวนะครับ ปุ่นเลี้ยวอาลาดขึ้นไปเลยครับ พี่น้อง เพิ่นก็สิแย่งกันขึ้นนะครับนี่แต่ว่าต้นบ่ใหญ่ นี่พี่น้องปลูกมาได้ หลายปีแล้วเด้นี่ แต่ว่าต้นบ่ใหญ่นี่เห็นบ่เทียบกับมือลุงจักนี่ นี่ครับ ผู้ใดอยากได้ต้นยางนาสูงๆเรียวๆแบบนี้ก็ ปลูกถี่ๆนะครับ พี่น้องปลูกถี่ๆนี่เฮาก็สิได้ต้นสูงอาลาด พุ่นครับระยะก็ยี่สิบเมตรขึ้นไปแล้วครับพุ่น อาลาดเลยพุ่นเพิ่นญาติกันขึ้นนะครับ นี่ครับ แต่ว่าถ้าเฮาปลูกห่างๆ จักสามเมตรครึ่งหรือว่าสี่เมตรนี่พี่น้อง เฮาก็สิได้ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ แล้วก็ ลำต้นก็สูงนำพี่น้องนี่ นี่ครับธรรมชาติของต้นยางนาเพิ่นก็ สิมักอยู่กันห่างๆนะครับ คันห่างๆนั่น ลำต้นเพิ่นก็สิใหญ่นะครับ สิใหญ่แล้วก็สูงเลยพี่น้องนี่คือเฮาเห็นน้ำ ให้น้ำหน้าเฮาสมัยก่อนๆนะครับ มีอยู่บ่หลายนะครับ ถ้าเพิ่นอยู่ห่างๆกันนี่ต้นเพิ่นสิใหญ่นะครับ แต่หมองนี้นี่เพิ่นปลูกที่พี่น้องนี่ เพิ่นปลูกที่แต่ละต้นก็ ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยคะกันไปนะครับนี่จังต้นนี้ก็ถือว่าใหญ่เติบนะครับ นี่แต่ว่าเพิ่นก็บ่โตนะครับต้นบ่โตเส้นรอบวงบ่โตแต่ได้ความสูงพี่น้อง นี่ ถามว่าเวลาเฮาปลูกต้นยางนาน้ำไห้น้ำหน้าน้ำ คันแท่หน้าเฮานี่ ถ้าปลูกที่ที่นี่สิเป็นจังได ก็สิลักษณะก็สิแบบนี้ครับพี่น้องนี่ต้นบ่ใหญ่นะครับ ต้นเพิ่นก็สิบ่ใหญ่ แต่เพิ่นสิได้ความเรียวความสูงนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่นแย่งกันขึ้นนะครับพี่น้อง พุ่นครับอาลาดเลยนะครับ นี่ลุงจักรก็นำมาฝากนะครับสำหรับผู้ใดที่ ต้องการสิ ปลูกต้นยางนานะครับ กะ หลักการก็ง่ายๆครับพี่น้องปลูกที่ ได้ต้นเรียวสูงนะครับถ้าปลูกห่างก็สิได้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่แล้วก็สูงพร้อมนะครับพี่น้อง ก็ลองเอาไปปรับใช้เบิงนะครับ ถ้าเฮาบ่คิดหลายเฮาปลูกน้ำคันแท่หน้าเฮานะครับน้ำบ้านเฮา เฮาก็ปลูกที่ๆไว้ให้เพิ่นเลี้ยวสูงนะครับ ถึงเวลาต้นใดเฮาบ่เอาเฮาก็ตัดออกพี่น้อง เฮาก็เอาไปเฮ็ดฟืนนะครับ เฮ็ดฟืนหรือเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้นะครับเฮาก็จงต้นใหญ่ๆไว้นะครับแบบนั้นก็ได้คือกันครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักรก็นำมาฝากนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ